ดูสิ
ดูสิ
มันคืออะไรครับ คืออะไรครับ
เม็ดอะไร
คือเมล็ดบวบใช่ไหม
เมล็ดบัว
เมล็ด อันนี้เมล็ดบวบเสร็จแล้วเวลาเราไปปลูกใช่ไหม
<laughs>
มันจะเหมือน
ปลูกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมมาดู
ใช่ ไป
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปกรุงเทพ
นี่
เขาเล่นอะไรอ่ะ นั่นน่ะ เขาอยู่บนท้องฟ้าค่ะแม่
พารามอเตอร์ลูก
อ๋อ พารามอเตอร์ลูก
ทำไม แล้วเขาบินอยู่ข้างบนนั้นเหรอ
ครับ ใช่
ทำไมเขาบินแล้วเขาจะไปจอดที่ไหนอ่ะ
เขาก็มีลานจอดไงครับ
ลานจอดอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ ใกล้ๆอ่าง สวัสดีค่ะ ตัวสูงมากเลยพี่ปาย เปลี่ยนรองเท้าไหม ไปเร็ว ผักปลอดสารเต็มเลย
ไป ไปแล้วอันนี้ยังยกไม่ได้ใช่ไหม
ไปเข้ามา ไปเข้ามาเนี่ย ต้นกระเจี๊ยบ เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียว เนี่ยเห็นไหมลูกมันจะเป็นแบบเนี้ย ต้นน้ำเข้ามาดูสิ
น้ำไปดูใกล้ๆสิลูก แม่ว่าไม่ใช่
บ้านยายมีไหม
แกมาแล้ว
นี่เอาไปเป็น ทำกันไปดู
ดูสิ
ดูสิ
มันคืออะไรครับ คืออะไรครับคือเมล็ดบวบใช่ไหม
เม็ดอะไร
เมล็ดบัว
อันนี้เมล็ดบวบเสร็จแล้วเวลาเราไปปลูกใช่ไหม
<laughs>
มันจะเหมือน
ปลูกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมมาดูเมล็ดบวบกัน
ใช่ ไปเข้าไปดูแล้วครับ พอปลูกแล้วเป็นแบบไหน
นี่มันก็จะออกลูกเล็กๆออกมานี่เห็นไหม นี่ต้นน้ำเห็นบวบไหม
เห็น
โอ
บวบเห็นไหมเห็นไหม้เห็นบวบ
ใช่ที่พี่เก่งเอาไปผัดให้ต้นน้ำไหมเนี่ย
นี่
ใช่ไหม
ดูนี่เหมือนที่พี่เก่งผัดให้น้ำเลย
ลูกอยู่ข้างล่างนี่ไง
เห็นไหม
ไม่ดี
<laughs>
มื้อเย็นนี้เลยนะ
ครับ อยู่นี่อ่ะเอาเม็ดบวบ
ว้าวหวานเลยเนี่ยเอาไปต้ม
เดี๋ยวเราเอาไปด้วย
เป็นลูกอย่างนี้เห็นไหมเห็นลูกมันไหมน้ำเห็นลูกมันไหม
พี่ปายหันมาหน่อยลูก
ไปหันมานี่นะ
<laughs>
ไปต้นอะไรคะลูกอะไรนะ
พี่ปายรู้จักไหม
นี่อะไรคะบวบไปชอบกินไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบพี่ปอนชอบกว่า
<laughs>
มาเห็นไหม เต็มเลยข้างบนด้วยเห็นไหมพ่อวีดูนู่นสิ
ว้าวครับผม
นี่ออกลูกเล็กๆเต็มเลย
ตรงนี้ไม่ค่อยมี
บวบน้ำถั่วฝักยาวเนี่ย
เปลี่ยนไป
อันนี้มันหลงมานี่
อันนี้มันคงหลงมาแล้วแหละ
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ย
มีถั่วฝักยาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
นี่ต้นน้ำเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ครับ
ตำถั่วไหมคะ
<laughs>
ตำถั่วกันเลยนะคะ
ยังสนใจเม็ดบวบอยู่
โอ้ย
กำลังกินเลยครับลูกประมาณเนี้ย
ผักบุ้ง
นะใช่ครับมันจะปลูกอะไรนะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งที่ใช่ให้ปลูกผักบุ้งด้วยใช่ไหม
นี่มาดูซิ ลองมาดูซิ
ใช่
ต้นน้ำไปดูซิว่าถ้าโตแล้วมันจะเป็นยังไง
ว่า นี่คือแปลงผักบุ้งเห็นไหมตอนมันเด็กๆมันจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
นี่ผักบุ้งเด็กๆเห็นว่า
เห็นไหมเนี่ยนี่ตอนมันต้นเล็กๆมันเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่ามันเหมือนที่ต้นน้ำปลูกไหม
เหมือนไหม
เนี่ยพอโตแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ลูกมันเริ่มโตมันเริ่มโตแล้วเนี่ยเห็นไหม
โตแล้วเป็นไง
เขียน
เห็น
แล้วก็โตขึ้นมาว่าเป็น่
นี เดี๋ยวมันจะโตต้นยาวกว่านี้อีกดูสิ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับดูสิดูสิ ไปดูไหม
เขาไปหาป้า
เดี๋ยวเราจะหยอดอันนี้ลงไปอ่ะ
ยังเดี๋ยวมันตกมันขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเก็บไปปลูกที่บ้านลูก
ไปเราจะเดินต่อไปนะคะเราจะเดินเข้าป่าไปหาป้ากัน
ไปเลย
ไปเลย
เราอยากชิมฝรั่งสักลูกไหม
<laughs>
ไม่ใครอยู่ไหมครับไม่มีพี่ๆเขาไปไหนกันหมด
อยู่ข้างในมาดูสิมาดูเร็ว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  โอ้
วิ่งมาหานะคะ
กล้องจะเห็นไหมเนี่ย
ยังไงก็ไม่รู้
ตัวใหญ่มาก
น้ำพอแล้ว
อ๋อมันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
ขึ้นมาจากน้ำเหรอ
เขาชอบเล่นน้ำลูก
น้ำมาเลย
เขาชอบเล่นน้ำมาลูกมา มา
น้ำมา ใส่ไหมคะ
มาเร็ว
ผูกครับผูกอยู่
โอ้ผูก
ไป
คุณลง
โอ้กว้างมากเลย ไม่เคยเข้ามาสักที
ได้ ตัวสวยอะ
ผ่านมาที่น้ำ
ไปทำมืออย่างนี้ลูกไปค่ะ
บาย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 สิลูก <laughs> โอ้ ยิ่งสนุกเลยเด็กๆ
กลิ่นขี้ไก่จริงๆด้วย
<laughs> ไปไป
ไม่ใช่ขี้ไก่นะน่าจะเลื้อ
วันนี้ฟ้าสวยมาก
สวัสดีค่ะคุณลุงก่อน
สวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับ
ยายอยู่ไหมคะ ยายอยู่ไหม
คุณยายอยู่ไหมครับ <laughs>
ไประวังตกน้ำนะ
คุณตาบอกเด็กๆว่า ยกยอได้ด้วย วันนี้ คุณตายกให้ดูแล้วมาดูเร็วดูเร็ว ดูเร็วดูเร็ว ได้ปลามาแล้วโอ้มีปลาด้วย
มีไข่ด้วยอ่ะ
มีหอยบานเลยหอยขม
<laughs> หอยลูก <laughs> โอ้ย ต้นน้ำช่วยคุณตายกไหม
ฮะ
ช่วยไหมช่วยไหมจับไหม
น้ำลองไหม
ลองไหมลองไหม
จับไหมลองจับไหม เอาลองจับเร็ว
จะได้ถ่ายรูปเดี๋ยวผูกให้
เอาจับเร็ว
มา
ไปจับเร็ว
มาเอาแว่นตามา
เอาเร็วเร็วเร็วสองคนไปช่วยคุณตาจับเร็ว
ไปไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
มีเม็ดด้วย
มีเม็ดด้วยเอาเม็ดบวบมา
เอาเม็ดบวบมาแม่ตีถือไปให้
เอาไม่ตีถือไปให้
ไปเดี๋ยวไปเก็บใหม่แล้วเม็ดบวบเนาะมีเยอะ
เดี๋ยวเราก็เอาตะกร้าตักปลา
เฮ้ยคุณตาจะตักปลาเร็ว
เอาจับไว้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 เอาเร็วพี่ปายมาจับเร็ว
ๆไปไปไป
<laughs> โอ้โหได้ปลาด้วยสองคนยกยอได้ปลาด้วยเห็นไหม
ดูคุณตาจะตักปลานะ
หอย
เอาเลยครับเอาเลยครับแล้วครับให้คุณ
ขมบานเลยลูกในขนาดยกยอยังติดเลย
ว้าว
หอยอ่ะชอบหอยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณตาจะตักปลามาให้ดูแล้ว
เดี๋ยวตาตักปลาให้ดูนะ
ว้าว
นะหอยขมบานเลย
โอ้
น่หอยขมบานเล
โอ้โหปลาตัวโตไหมต้นน้ำยังดิ้นอยู่เลย
ย
ปลาเลย
เนี่ยลูกปลาบานเลยลูกปลานิลเนี่ยเนี่ยลูกปลา
ยังดิ้นอยู่เลย
ใช่ลูกปลา
โอ
นิล
นิล
มีปลากระดี
้
มีปลาช่อนด้วย
นางฟ้าไง
<laughs>
ไม่หรอกมันขึ้นมาเองมันต้องเลี้ยงนี่ไง
ต้นน้ำชอบไหมครับ
เนี่ยค่ะ
ดู
ครับ
นี่ไงผัก
มีตัวเล็กด้วยเนี่ย
แกงส้มปลาใส่บัว
มีตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กด้วยใช่ครับ
โอ้ยอย่าเหยียบเดี๋ยวมันกัด
ปลานิลพอตัวใหญ่ก็ตัวเป็นกิโลเลยตาจับปลา
เดี๋ยวพี่จะกระโดดลงไปเก็บสายบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะแกงปลากันเย็นนี้
อยากกระโดดไปเลย
จับปลาได้แล้วใช่ไหมต้นน้ำ ไปเราไปหาคุณตากัน
ถ้ากบก็ได้อยู่ดี
ใครเห็นควายบ้าง
ถ้าปีนต้นไม้ก็ได้อยู่ดี ถ้าหมุนแขนก็ได้อยู่ดี
อุ๊ยแสงมันได้มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปขุดมันญี่ปุ่นกันนะคะมันหวาน ไปลูกไปดูแล้วคุณตา ขุดให้ดูแล้วไปดู เดินเดินเดินไปก่อน ดูเร็วว้าว
ต้องวัดหน้ามันญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องพักไว้อย่างน้อย3 วันอ่ะ
เหรอ
มันถึงความหวานมันถึงจะออก
เอาไปก่อนแล้วเราก็อะไรนะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน3 วัน
นี่ไงยายที่ตุ๊ชวนยายปลูกอะแต่ว่ามันต้องปลูกดินร่วนๆเนาะ
นี่ไงต้องเป็นดินทราย
มันถึงจะมี
อันนี้ตาปลูกกี่เดือนได้กินเนี่ยค่ะ
เนี่ย ได้2 เดือนเองเนี่ย ถึงรถเขาก็แตกหน่อใหม่
เคยกินหรือเปล่า
อะไรคะ
เผาทั้งเปลือกอ่ะไปเผาอ่ะเคยกินหรือเปล่ากล้วยหักมุกเผา
อ๋อ กล้วย กล้วยหักมุก
เด็กเด็กพิจิตรต้องเคยกินนะคะ
ค่ะกินค่ะเคยกิน เขาเอาไปเผา
นะปีอย่าเพิ่งให้ไปห่าง ไปอยู่ตรงนี้ก็พอ เอาไปปลูก อย่าไปใกล้
ไปได้ลูกไปได้เดี๋ยวคุณตาดูแลไว้
ระวังห่านนะลูก นี่ห่านต้นน้ำห่านตัวเป็นๆเลยนะลูก ว้าว
เนี่ยมันญี่ปุ่นเหมือนกันแต่เป็นพันธุ์คนละพันธุ์กันพันธุ์ม่วง
ห่านสีม่วงใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
สวยจังเลยมันหวาน
เนี่ยพร้อมที่จะไปปลูกได้เลย
มีไข่มดแดงด้วย
ไข่มดแดงเต็มไปหมดเลย
อย่าไปใกล้นะ ห่านนะลูก <laughs> ไปแล้วมานี่มา มีไก่
มะม่วงอ่ะมะม่วงแก้วอ่ะ ปลูกป่าตะกร้อเต็มไปหมดเลย
ตามีอะไรเอามาขายไปเร็ว ยายไปไหนแล้วยายเราอ่ะยาย
ยายอยู่ในบ้านนะ
ตามองเห็นหรือเปล่า ตาขายยังเฮ้ยไก่
ไข่ปลาปัดหน้าด้วยแมลงหวี่
โอ้ เฮ้ย
แก้วไง
ระวังลูกระวัง
แก้วไทยอ่ะ
โอ้ย ตกใจพี่
เนี่ยลูกปักตะกร้อเต็มไปหมดเลย
โอ้ยไข่มดแดง
ไข่มดแดงเต็มไปหมดอ่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวนะลูก เดี๋ยวให้ตามัดก่อน
เดี๋ยว ให้มัดเสร็จตลกมัดเสร็จ
อันนี้คือมันหวานปะคะไม่ใช่
มันหวานทั้งนั้นเลย
ว้าว
เนี่ยมีหัวแล้วทั้งนั้นแหละ
โอ้ดูต้นมันหวานแล้วสิคะ
อ้าวเสร็จแล้วลูก
เยอะมาก
อยากเป็นเหรอ
นี่กระดงมันหวานนะคะเนี่ย
อยู่จังหวัดไหนกันนะ
นี่มันหวานสีม่วง เต็มเลย
ไหนแม่
นี่ไงอาหารชั้นสูงของเรา อาหารชั้นสูง
ได้
ไปเลยพี่ปายไปต้นน้ำไปแล้ว
ก่อนที่มดมันจะรู้ตัว
แม่อัน
น้ำขึ้นไหมลูก
มันหมดเยอะนะ
น้ำขึ้นไหม
ไม่ต้องไม่มีเดี๋ยวแม่จัดการมันเองเอาน้ำเกาะ
เอายืน
<laughs>
แม่จะถ่ายรูปแป๊บเดียว
เอาเร็วๆหันมาหาพ่อจับแล้วหันมาหาพ่อ
จับต้นขนุน
กอดไว้กอดไว้
หันมาหันมาหันมาหันเลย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 
น้ำหัน
น้ำหันเลย ยิ้ม ด้วยโอเคโอเค
น้ำตอนนี้
โอเค โอ้โห
เอาไปขึ้น
โ
ไปไปขึ้นไหมลูก
เร็ว
หขนม
หันมาลูกหันมาหันมา
จับ เอาไปจับลูกขนุนข้างบน
เอาเลยจับเลยจับเลยจ้ะจับเลยจ้ะหนึ่งสองสาม
มองพ่อมองพ่อเอ๊
มือข้างโน้นจับลูกขนุนดิเอามือข้างโน้นดิ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งลูก
จริงจังนะลูก
เอามือจับลูกขนุนฝั่งนี้
แบบนั้นก็ได้หันมาหาพ่อหันมาหาพ่อ
หันมาหาพ่อวี
โอเคหนึ่งสองสาม
แม่อันทำอะไรเนี่ยถ่ายยัง
อาหารชั้นสูง
แม่อันทานอาหารชั้นสูง
Professional
หา ไปไหนกันไม่เอา ไม่มีมานี่
เรามาอยู่กันที่ศูนย์เกษตรกรรมทหารเรือนะครับที่บางพระต้นน้ำได้ทำอะไรบ้างวันเนี้ย
วันนี้อ่ะ
หา ทำอะไรบ้างลูก ได้ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ตกปลา
มีผักมีบวบแล้วก็มาดูคุณตายกยอใช่ไหม
แล้วก็ได้เมล็ดด้วย
นี่นะ
ใช
ได้เมล็ดบวบด้วยใช่ไหมครับต้นอันนี้มีถ้าเป็นฤดูที่มีผักเยอะๆเด็กมาเก็บผักได้ด้วยนะใช่ไหมครับ
่
ป๊าป๊าบอกว่า
ใช่
วันไหน
สวัสดี
ไปมาทำอะไร
สวัสดีค่
ค่ะ
คะวันนี้
ะ
ไป
มองแม่
มา
มาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยว
เอามะนาวหรือ
สวนอะไรคะ
สวน
เดี๋ยวไป
อ้าว
สวนเกษตรทหารเรือ
ขอบคุณครับก่อน
<laughs> ส่วนเกษตรทหารเรือใช่ไหมคะ
ต้นน้ำ ขอบคุณครับก่อน
อ่าอ้าว
ค่ะ
ช่วยกัน มีปลาไหม
หนูจะยกไหวนะกุ้งฝอยบานเลยลูก
มีกุ้งมีกุ้ง กุ้งฝอยกุ้งฝอย
รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็
ใช่ค่ะ
ระวังหล่นลงไป
อ้าวกุ้งมาแล้วกุ้ง
ป้าจะไปวาง
อ่ะยกช่วยกันยกอ่ะต้นน้ำดึงมา อ่ะต้นน้ำยกอ่ะต้นน้ำยก
มาแล้ว
มีปลาไหม
มีกุ้งไหม
ยังไม่มา
อุ้ยกุ้ง
อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
มีกุ้งด้วยเห็นปะ
กุ้งกระโดดแยงๆเนี่ยนะกุ้งฝอยเห็นไหม
<laughs> กุ้งฝอยลูก
แต่เด็ก
ยกขึ้นมาใกล้ๆ
อ่ะต้นน้ำยกขึ้นมา
โอ้
ได้กุ้งด้วยเห็นปะ
กระโดดตึง
เห็นกุ้งด้วย
กุ้งตัวเล็กจัง
เออกุ้งฝอยก็คือตัวเล็ก
พอละไป
ถ้าเราอยากกินเยอะๆเราก็
เออ
เอาอาหารมาห่อกับผ้า
พอละน้ำพอละเดี๋ยว
แขวนไว้บนยอนั่นแหละ แล้วกุ้งมันก็มาล้อ
ค่ะ
สองหนุ่มเขาก็ลงไปช่วยตา
เนี่ย ผักตบ
จ่าย
วิว
ชวา
ค่าน้ำตา
สวยมาก
น่ะพอเรานั่นเราก็มาปลูกกล้วยแบบเนี้ยแล้วเราก็เอาขึ้นหมกโคนกล้วยใช่ไหม
วิวสวยมากเลย
ไหนของแม่อันอะ
มันก็จะงาม
อะไรอะ
มดแดงอ่ะ
กล้วยหอมเนี่ยกล้วยหอม
ถ่ายรูปกับคุณตาหน่อย
ถ่ายรูปกับคุณตา
เร็ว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 
เร็ว
อ่ะต้นน้ำใส่
ต้นน้ำมาเร็ว
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไปเร็วเร็ว
ถ่ายครับ
ถ่ายรูปกับคุณตาหน่อย
ไปเร็วถ่ายรูปกับคุณตา
ถ่ายรูปกับคุณตาหน่อยมา
อ่ะพ่อวี หน่อย
โอ้
เราด้วยสิเราก็ด้วยสิ
ไปดิไปดิเอาพร้อมครับเอาเด็กๆก่อนหนึ่งสองสาม
อ่าเร็วแม่ตุ๊ก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วเร็วเร็วเร็ว
แล้ว มาป้าละป้าไม่มา
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เย
เฮ้ย
้ สวัสดีครับคุณตาก่อนน้ำสวัสดีครับคุณตา
ยิ้มเหมือนตอนมดแดงกัดเมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับรอรอสวัสดีครับรอรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่
สวัสดีครับหล่อจัง
คร
ะ
เลย
ับ
ไป เราเดินค่ะ
เราเดินขึ้นทางนี้ครับนู่นคุณยายไปนู้นละ
เดินขึ้นทางที่ยายเดินไป
เนี่ยตุลาเนี่ยจะถึง1 ตุลาเนี่ย
วิ่งโดด
เดี๋ยวจะมาเที่ยวหาตาอีกรอบนึง
แต่ยังไม่ไปเลยหรอกเพราะยังหาคนสอนต่อยาก
เออนั่นแหละอย่าเพิ่งไปเสียดาย อนุญาตให้ไป
ตอนแรกเขาบอกว่าจะให้อยู่ถึงอายุ65บอกว่าผมก็ต้องไปทำของผมเอง เนี่ยมะกรูดพันไร้หนามเห็นไหม
ว้าว
อ๋อ
ตาเพาะไว้ให้ทุกต้นเลยตานะ
แล้วมะกรูดไร้หนาม
เนี่ยใช้
เดี๋ยวจะมาเอา
ครับ
ต้นน้ำมาดูต้นอะไรครับมานี่เร็ว
นี่คือต้นฟักเนี่ยลูก ต้นฟักอะลูก
ต้นอะไรเหรอ
ดูสิคะ ไปดูไปดูไปดูดูแม่เตี๋ยอธิบาย
ระวังระวัง
มะม่วง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
มะละกอเดี๋ยวพูดดิ มะละกอต้นน้ำต้นอะไรครับ
ต้นมันเล็กจัง
มะละก
อ๋อมัน
มัน
อเห็นไหม
ยังไม่เต็มที่ไงลูกเดี๋ยวให้ลูกมันโต
แล้วเรามาดูว่าเนี่ยคุณตานี่ฟักทองนี่ฟักทองมันต้นอย่างนี้นะ
ใช
แต่ว่าเนี่ยลูก
่สีเหลืองที่
แม่ตุ๊กมาดูลูกมันกำลังจะออกลูกแม่ตุ๊กมาดูฟักทองนี่
เรา ผ่าลูกมาแล้วมันก็เป็นสีเหลืองข้างใน
ที่เรากินกันครับ
ใช
ออกลูกแล้วนะ
่
นี่
มันเป็นแบบนี้เหรอ
เห็นไหมนี่ลูกฟักทองจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมโอ้
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไหน เห็นไหมเนี่ยมันกำลังออกลูกต้นน้ำเห็นไหม
อืม อืม
ดอกมันจะสีอะไรแล้วไหนไปดูฟักสิฟักที่พี่เก่งชอบต้มให้ต้นน้ำกินน่ะ
ปะ
ไหนคือฟักดูตามมาฝากไว้
ป้า
ไข่มันแตก
ไข่ละถ้าเกิดเราเอาสดๆมานะมันตายยากแล้วทีนี้มันก็ผุอยากค้างอ่ะ
ต้นน้ำ ฟักโอ้ยี่ฟัก
น คือลูกฟักเหรอลูก
แฟงเขาเรียกแฟง
ไปแกง แฟง
แฟง
ถ้าฟักลูกมันจะใหญ่ลูกเขียว
หนอ
<laughs> นี่คือแฟง
หนึ่งสองสาม
บ้านไส้เดือน
มันผมไหม
อ๋อมันขมน้อยกว่าของเราหน่อย
เดี๋ยวหกล้มมาดูไส้เดือนกันอันนี้คือต้นน้ำมานี่คือบ้านไส้เดือน
บ้านของไส้เดือนเลย
ไปดู ไปดูบ้านไส้เดือนกันโอ้โห เดี๋ยวเขาทำเป็นน้ำมดพันไฟ
มดทันไฟ
ระวังลูกระวัง
มดน้องแล้วหนอนอยู่ไหนอะ
มันอยู่ใต้ดินลูก
นอน ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ
มันยังไม่ขึ้นมาหรอกลูก มันย่อยเศษอาหารอยู่ไป
แม่มาลงไม่ขึ้นมา
มันอยู่ในดินครับลูกไส้เดือน
น้ำสนุกไหมไปลงไปเก็บไข่
<laughs> สวัสดีครับใหม่สิลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับใหม่แล้วสวัสดี
สวัสดีครับแล้วนะ
ครับ
โอ้ไหว้สวยมาก
เก่งเนี่ย
<laughs>
ดูเป็ดเหรอคะ
อ๋อให้อาหารมัน
เหรอ มันออกไข่ยังคะเนี่ย
แล้วมันไข่ตอนคืนแล้ว มันคืนแล้วไข่หมดแล้ว
ต้องเก็บตอนเช้าใช่ไหม
เช้า
เก็บกี่โมงเนี่ยจะเอาเด็กๆมาเก็บมั่ง
ว้าวมีไก่
เช้าผมเสร็จแล้วมา
ก็เอาปุ๋ยไปทำเอ้ย
7 โมงผม
เอาขี้ไก่ไปทำปุ๋ย
ถ้าเราอยากให้เด็กมาเก็บเนี่ยเราต้องมากี่โมง
มาเช้า
แม่ผักชีลาว
เขาตัดทิ้งตัดขว้างอย่างนี้นะเขาคือผักชี ทำไมเขาตัดทิ้งขว้าง
หมูอะไรนะคะ
หมูดำ
หมูคุโรบุตะ <laughs> นี่ไงเด็กๆ หมูคุโรบุตะ อูดอูด
โอ้สีดำ
คุโรบุตะ
มันก็ออกไม่ได้เนาะ แค่นี้ถ้ามันตัวโตมันโดดออกได้นะ
ได้ละ
นี่มันออกไม่ได้
เราใช้ได้หมด
มาต้นน้ำมานี่ ต้นพริก
เอาทางนี้แล้วทางนี้เราฝั่งนี้จูงมา
หมูดำภูพาน
ลองสู้แสงมันจะไม่ได้สู้ไหว
ต้นอะไรเงี้ย กับ อันเนี้ย
ไปทางนี้จะสวย
ผมอยากได้ริงไลท์ให้มัน
อันนี้ที่ ว่านอะไรนะ
วอเตอร์เกต
อะไรต้นมะเขือใช่ไหมคะ ใช่ไหม
นู่นไถก็น่าใส่ถุงไถก็น่าก็หมดแล้ว
สวนมะเขือ แม่ ผักอะไรอ่ะ
นี่มันดอกไม้ต้นไม้
มันไอ้นั่นหรือเปล่า
ใบบัวบก
ใบบัวบกหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ แก้ช้ำในได้
เราไม่ช้ำ
ระวังนะลูก นี่ไงเม็ดบวบ
เก็บกัน
นี่ไงลูก
น้ำเก็บกัน
นี่ไงคะ นี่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 แม่จะเก็บ ต้นน้ำ
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงคะ
นี่ ขอด้วย
ค่ะค่ะค่ะเอาพี่
ว้าวเก็บยังไงอ่ะ
นี่ไง นี่ไงต้นน้ำ
แม่ขออีกได้ไหมครับอยากให้หนูบ้างอ่ะ
ได้ค่ะ
ให้หนูแม่อีกขอเราบ้างสิ
นี่ให้พี่ไปให้พี่ไป
แม่ให้เจ้าน้ำบ้าง
ให้พี่ไปให้พี่ไป
ให้เจ้าสองข้างเลย
ได้ค่ะ
ของหนูด้วยให้ไม้สองข้างเลย เลยเอาไปปลูกที่บ้าน
<laughs>
ของหนูอีกค่ะ เอาอีกเอาอีกข้างหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
อีกเอาอีก พอแล้วเดี๋ยวเยอะ แม่ give me give me
ไหนคะ
เอาอีกค่ะแม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่ด้วยอันไหนไม่เหลือแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะมันอยู่ข้างล่างก็มีเดี๋ยวแม่เอาข้างบนให้
ลองพูดก่อนนี้กัน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แม่มันออกเยอะเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่เอาห่อแต่ต้นน้ำทำมือ
นู่นนู่นนู่น
สองข้างอ๋อต้นน้ำชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม
ฉันชอบ ไม่เอา ขอลูกแค่นั้นนะคะ
พอแล้วลูก
คือจิตใจอ่ะ
จะเอาไปทั้งฝักเลยเหรอ
จดจ่อแต่กับอันเนี้ยทั้งงาน
จะเอาไปทั้งฝักเลยเหรอ
เขา
ได้
เอาไปให้ยายปลูก
เอาไปให้ยายดูดิเอาไปให้ยายปลูกที่บ้าน
นี่มันร่วงเต็มเลย สนุกไหมคะต้นน้ำได้อะไรมา
ดูสิ
บวบเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็ตามมา
เดี๋ยวก็มาลูก
ทำไม
อ่ะต้นน้ำปิดคลิปหน่อยเร็ว
พี่เอง
แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่ในช่องอะไร Medhapol Channel นะคะ อ่ะเร็ว
ต้นหนาวกำลังอยู่